แสดงว่าเข้าคนเดียวแล้วมันก็ได้เลยดิ
ก็กูออก แล้ว
โอ้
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 หัวใจเต้นตึกตัก
อันนี้
โอ้
แค่ chapter one นะเนี่ย
เว้ย
หัวใจจะวาย
หัวใจแทบจะวายตาย
เดี๋ยวกูมา
ให้เยอะๆเอ้ย
กูไปหา
ไอเวนเนี่ย
มาแล้วลูกากู
เบส
ฮะ
เบส
ฮะ
เจอเกมโคตรผี
ฮะ
เกมโคตรผีอ่ะ
เกมอะไรวะ
ประมาณ Mimic อ่ะประมาณแบบเหมือน Mimic อ่ะเดอะ Mimic อ่ะ
แล้วเมื่อกี้กูวิ่งไปเจอเหรียญได้ไงวะกูวิ่งมั่วๆนะไปเจอเหรียญอยู่เลย3เหรียญสุดท้ายฮะ
ตรงที่กูตายไง
ไม่
แสดงว่ากูน่าจะเก็บไม่ครบหรือว่าไม่เตเก็บอยู่มันก็ตาย
ตาย
เออกูว่ากันแหละ
เชี่ยกูเก็บอยู่กับไอ้เบสเชี่ยฟุกเดินผ่านหน้ามากูตายเลย
ตอนแรกกูเห็นไอ้ฟุกปุ๊บกูเดินหันหลังหนีเลยเพราะกูรู้ว่าผีอยู่กับไอ้ฟุกใช่ไหมปุ๊บไอ้เตกูเห็นไอ้เตวิ่งเข้าไปหาผีเฉยเลยไอ้เหี้ย
เดินโคตรชิวเลย
ไอ้ฟุก คือมองไม่เห็นเลยสัส
แม่งเดินโคตรชิวเลยชิวชิบเป่งเลย
ตอนแรกกูดิ้นไอ้ฟุกแบบเหมือนมันหนีผีมาใช่ไหมกูเห็นไอ้ฟุกปุ๊บกูวิ่งก่อนเลยเนี่ยกูไม่คิดเลยหรอกไอ้เตวิ่งเข้าไปหา
กูอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยเบสอ่ะกูอยู่ข้างหน้าไอ้เบสไอ้เหี้ย
ไอ้การที่ผีวิ่งตามเรามันสบาย
กดอันไหนอ่ะ
การที่ผีวิ่งตามมันดีกว่าการที่แบบ
กดไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าผีตรงไหนอะจริงป่ะ
กด
โอ้โหไอ้
มึงดู chapter 2ดิ
โอ้โห
มึงเห็นผีปะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟุกหลังมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงก็ผีกว่า chapter 2อ่ะ
ไปไอ้แยกทางกันตรงนี้แหละ
โอ้ พ่อ
chapter 3นี่ผีกว่านี้อีกเฮ้ยตามไปฟุกตามไปฟุกเบสตามฟุก
กด perk ก่อนผีมันออกมายังวะ เฮ้ยไม่เห็นผีเลยว่ะแปลว่าตอนนี้ผีน่าจะยังไม่ออกมา
อีก ให้นี่ให้ซ่อนตัวจากไอ้นี่เว้ย เออรีบเก็บสีรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วนายเสลอตามกูมาอีกเนาะ
ถ้าผี <laughs> ผีมาข้างหน้ากูจะได้วิ่งไง
มึงจะตามกันมาทำไมวะ
ไอ้เบสไปไหนเบสเบสไปไหนเบสเบสไปไหนเบส
หลังมึง
ไป
ไปเลยดิ ช้าจังวะ
ไปมึงนะไป ไอชิบหาย
ไป ไป
เก็บเก็บ
5 วิอีก5 วิผีมาจะไอ้นี่
เก็บ
มาแล้วโอ้เสียงแม่ง กูเปิด perk แป๊บนึง เฮ้ยมันตามมาแล้ว วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อมันตามมาแล้ว
เฮ้ยตามกูมาตามกูมาตามกูมา
โอเคโอเค
เบสมาอยู่ไหนเบส
เอา perk มองมาอีกอ่ะใครเอา perk มองมาอีก
กู
ไม่รู้กลัววิ่งมา
ไอ้ตัดตี
กลัวเปิดพุ่งมา โอ้เปิด
เฮ้ยทางตัน
พุ่ง
<laughs> ทางตันละ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้เหลือเหรียญนะเว้ยเดี๋ยวกลับมาเก็บอีกแม่งจะลำบากไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงอยู่ด้านหน้า
เอ้ยมึงก็แยกทางไปเก็บตรงนู้นดิ
ไม่กูกลัว
พอแยกทางแล้วมึงก็ตามกูมา
มึง
เฮ้ย
เ
ดิ
มาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วกูเห็น
ก็บกันสาม ไหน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 
หลัง
ไหน
ไปแล้วจ้า เงี้ย
เฮ้ยเจวิ่งมาจังวะ
กูพุ่งเอากูพุ่งเอา skill พุ่งมันไม่ใช่ skill วิ่ง
เปิดกู
เก็บเก็บเก็บ
แยกทางเก็บแยกทางเก็บแยกทางเก็บก่อน
เก็บเก็บไอ้ฟุกไปเลย
โอ้
ไม่แยกแล้ว
ย
เก็บ
ไม่แยกแล้วไอ้เหี้ย
อยู่กับไอ้เหี้ยเวทอีก
ไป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 
ไปดู
เปิด
ไปดู
เฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นเลยอ่ะกูกด
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
perk ก็ โอ้มาแล้วไอ้เหี้ย
เว้ย ว้าว
เห็นนะพวกเวทเมื่อกี้เห็นว่า ผ่าน
เห็น
ผ่านไปเลยนะเวท
แม่งวิ่งผ่านหน้าไปเลย
วิ่งโคตรไวเพชรเพชรไปหลังเพชรเพชรเพชรนี่เพชรทางนี้
ไปไปเก็บไปเก็บ
โอเค เฮ้ยอย่าแยกกันเลยน่ากลัวว่ะ
อ่ะไปไปไป
อยู่ด้วยกันอุ่นใจกว่าเยอะ
ไปเตะไป
เฮ้ยมันเบิ
นี่ก่อน
เมื่อกี้มันวิ่งตัดหน้าด้วยนะเว้ย
เหี้ย ไอ้เพชรดูผี
เฮ้ย
ใช่ใช่เมื่อกี้ผีไหนอะ
จอมัวเดี๋ยวมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย แบบมึง
ไปไป
นำดิ
ไปไป
โอ้ย ทางตัน กลับ
กลับ ไปไหนอะเฮ้ยกูรู้สึกไม่อยากไปทางซ้ายมือเลยเหมือนเห็นอะไรวิ่งผ่านไม่รู้อะ
ครับครับ
เอ้ยเก็บไปที่ทางตัน
ไปทางอื่น
อู้
เฮ้ยอีก9 วิกูกด perk ได้อีก9 วิกูกด perk ได้ ไปทางไหนทางตรงไหม
ทางตรงทางตรง
กูกด perk อะ เฮ้ยด่านนี้ perk มองใช้ไม่ได้เฮ้ยมาหลังกูเห็นละตามหลังเรามาละ มาตามหลังเรามา
แล้วให้
I for sugar cat for
มันไม่มีแล้วอ่ะ
เอาวิ่งต่ออย่าเจอทางตันนะเว้ยเจอทางตันที่จบเลยนะเว้ย
ว่าจะมาดักหน้าเราก็ได้นะ
เอ้ยเดินไปสิมึงเล่นก่อนอ่ะไป
เฮ้ย เสียงผีไอ้สัส
มึงดำหน้าดิ
มันดักหน้าแล้วชิบหายเลยนะ
ทางตันไอสัตว์
ไปทางนี้ไปทางนี้
ไอ้ที่กี่มีเปิดโปรด้วยเบส
โอ้ โอ้
แยกทางเก็บด
กูบีอกเลยนะ ผี
ไม่
วิ่งโคตรไวเลยนะเกมเนี่ย
ใช่เหรอ
แบบเนี้ยไอ้ chapter เนี่ย
อย่าเจอมันก็
วิ่งไวกว่า chapter ที่แล้วอีก
อย่าเจอมันก็พอแค่นั้นแหละ
ไป
มึงจะเดินกลับทางเดิมจริงอะฮะมัน
เว้ย ว้าวหน้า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 ไปเลยไปเลย
มาอุ้ย
<laughs> กูตาย
เกมบั๊กไอ้สัส
โอ้ไอ้เหี้ย เอ้ย
Anyway enjoy your stay
เอ้าทำไมกู
สัตว์
อ๋อแล้วเหรอ
เข้าใหม่กูเข้าใหม่แป๊บ
เอ้ยออกเข้ามาดิ
กูบั๊กอะไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยไม่ได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวกูมากูเข้าน้ำก่อน
เออ
โอ้
ถ้า
ไอ้เหี้ย
มันตามหลังผีมันตามหลังเรามาอยู่แล้วไม่ต้องเอาวิ่งมาหรอกเอ้ยไม่ต้องเอา perk มองหรอก perk วิ่งแม่งเลย
โอเบสแค่ว้ากันใน ก็ได้คลิปหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> แค่ว้ากันไปก็ได้คลิปเดียวอะไร
ขอเพื่อ
กูว่านะคลิปวันนี้ตัดมันเลยอ้าวเฮ้ย โอ้
หาย
กูรู้แล้วชีตผีมาจากไหน
เก็บเสร็จไม่ครบใช่ไหม
กูว่ามันต้องเก็บเหรียญให้ครบเว้ยเออน่าจะใช่
ใช่ มัน chapter ที่แล้วอ่ะมันให้ออกจากประตูใช่ไหมกูเก็บพอกูเก็บเหรียญครบปุ๊บแล้วกูก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วกูก็เจอกุญแจเว้ยกูก็เลยเก็บกุญแจมา
มาเบสมาเฮ้ยทำไมเราไม่วิ่งแบบสวนทางเราเบส
คือ โอ้โหสวนไม่ได้เฮียเมื่อกี้กูจะสวนไปแล้วแม่งวิ่งผ่านตายคือผีวิ่งไวมาก
ยาวดี เออ
เตมึงกดไอเตมึงกด perk แล้วมึงวิ่งหนีผีทันไหม
เปิร์กวิ่งมา ว้าไอเบสมึง
ฮะ
กด perk กด perk กดตัว F อะมันจะพุ่งเว้ยมันไม่ได้วิ่งเว้ย
เมื่อกี้มึงหนีผีทันไหมเต
ไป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 เก็บเก็บ กูพุ่งไอ้กูหนีทันตอนแรกแล้วกูพุ่งแล้วกูพุ่งกลับมากูก็ไอ้นี่เลย
เดินไปสิครับ เดินไปดี
ไอ้ดีเดินไปดิ
เฮ้ยก่อน80 วิแยกกันเก็บเหรียญแยกกันเก็บเหรียญก่อน80 วิอะผียังไม่ออกแยกเก็บเหรียญก่อนก่อนแปด
เราจะหากันยังไงอะ
อาหารกันก็วิ่งเออว่ะอย่างนั้นเวลาผีมาก็ลำบากเลยดิ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเก็บตรงไหนวะเนี่ย
เอาแบบ
ตรงนี้กันเจอนี่กันฟุก
เอาเตะแล้วมึงไม่เก็บด้วยแยกกันเก็บไปก่อน
ผัดกันเก็บผัดกันเก็บถ้าจะหาไม่ถ้าเราจะกลับมาหาเจอกันมันก็ยากที่จะเจอดิ
ไอ้พ่อมึง jump scare
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออไอ้ แม่งไปคนเดียวเจอ jump scare ไอ้เหี้ยกูไม่ไปละเฮ้ยแต่เวลาเพิ่มกูเจอ
อ๋อ
jump scare แล้วเวลาเพิ่ม
ใช่เหรอเออว่ะ
ให้ดีว่ะ
ไอ้ฟุกมึงไปเจอจำดิเดี๋ยวกูตามหลังแบบห่างๆแบบห่วง
กูต้องไปเจอ jump scare
ๆแยกเก็บอยู่แยกเก็บอยู่เหลือ300 อันเท่านั้นเองนะเว้ยไอ้เดี๋ยวกูในไอ้นี่แม่มึงเก็บไม่ครบไหม
มึงใช้ perk วิ่งเร็วอะ
จะครบละ เฮ้ยเสียงผีมันเริ่ม
ไอ้เชี่ยอีก40 วิ
พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
ถ้าหน้าจอมึงแดงถ้าตอนไหนก็โดนตอนนั้นแหละก็แค่รู้ไว้ไอ้ฟุกเดี๋ยวกูออกขวาเดี๋ยวยังไงก็ต้องเจอกัน
พวกมึงอยู่ไหนอะพวกมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่กับไอ้ฟุกกูอยู่กับไอ้ฟุก
เฮ้ยกูได้ยินเสียงพวกมึงเฮ้ยกูเจอมึงแล้วฟุกไปทางเลยฟุก
ฟุก โอ้ก่อนฟุก
ทางฟุก
ไปเลยชีวิตสุดท้าย
เฮ้ยทาง
ไปคนไปเลยอย่าไม่ต้องแยกเลย
เออเพราะว่ามัน10 วิอะไรไงถ้าเราวนกลับมาเจอที่เดิมนะแล้วเจอผีแบบชิบหายตายหมดเลย
เออเฮ้ยใครเอา perk มองมาปะมอง
ไม่ได้เอามา
โอ้มันมาแล้วอ่ะกูกลัวว่ะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเราด้วยเราด้วยเราด้วย
มันตามหลังเรามันน่าจะเฮ้ยทางตันรีบเก็บจากทางตันก่อนไปกลัวมันตัดหน้าอีกว่ะหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยอย่า
เวลาฟุกก่อน อย่ากลับอย่ากลับอย่ากลับนี่ไงผีชิบหายแล้ว
ว้ายเรียบร้อย
พวกมึงตายเหรอ
เบตายเบตายวะ
yes
กูไม่ตาย
กูไม่ตาย
ไอ้แล้วคือกูจะมองยังไงอะกูจะดูพวกมึงยังใช่
พวกมึงตายเหรอไอสัตว์
กู spectator อะ
spectator กด
ไม่ได้ไงเบส
spectator ยังไงวะ
มันจะมีคำว่า spectator ขึ้นมากับคำว่าเอาอะไอเบสกูเจอเหรียญแล้วเบส
ไอ้เหี้ย เจ้า ฮะ
เจอเหรียญแล้วเจอเหรียญแล้ว
อันไหนกดอันไหนอะ
ไอ้เหี้ย
มันจะมีคำว่า spectator กับเอาอะตอนตาย
ทำไงต่อดีเนี่ยกูกดออกเกมเลยนะ
เฮ้ยกูลืมปรับหัวใจว่ะไอเบส
เออปรับหัวใจด้วยเต้
ตายแล้ว
ออกเกมเลยออกเกมเลย
เอ้ยเหลือ 27แล้ว
ออกเกมเลย
โอ้
ออกเลยรีบกลับมาเจอทางเดิมว่ะไอเบส
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยกูเก็บเหรียญ
เก็บอีกเก็บอีกเหลือ14แล้ว
เหลือ10 อันแล้วเบสเหลือ10 อัน
เหลือสองอัน
เบสครบเอ้ย2 อัน
สองอัน
ทางไหนอะ
ไม่รู้
อีก2อันน่ะหายทั่วเลยหายทั่วเลย
มันตามหลังอ่ะ มึงยังไม่ตายใช่ไหม
ยัง
เย่ไอ้พวกตายคน
แต่วันนี้เสียงวันนี้กูว่าเบสวางหูฟังแล้วล่ะ
ฟุกดูไปอยู่
โอ้
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไง
หายอยู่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 
ยเนาะ ไอเบสวางหูไอเบสวางหูฟังแล้ว
กูได้ยินอยู่กูได้ยินอยู่
เฮ้
ทางไหนไปทางนั้นทางนั้นไปทางนั้น
ทางตันนะเว้ยไอ้เหี้ย ตาเกอ
โอ้ฝาก
ก็มีคนหนึ่งเอา perk มองมาว่ะจริงๆ
เออจริงอาจจะเอามาสามคนเลยก็ได้นะ
เออโอ้เราเก็บเหรียญกันไม่หมดว่ะไอ้ตีทางกัน
เหลือตั้งเหรียญหนึ่งโอ้ ท้อแท้เลย
หวย
ว่าชีสมันอาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะอยู่ทางที่แล้วก็ได้นะที่กูวิ่งมา
เดี๋ยวกูเปิดไซแนปเอ็กเฮ้ยเบสเบสผีเบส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 ผีหลัง
เฮ้ย
ตายเหรอ
เออ
เอ้าเฮ้ยกูตาย
ไม่รู้ว่ามันมาจากทางไหนไอ้เหี้ย